สีแดงครับ ทิ่มเบี้ยเข้าไป สีขาวเดินเบี้ย สีแดงขยับโคน สีขาวจึงเริ่มกิน สีแดงใช้ม้า สีขาวกินเบี้ย สีแดงใช้เบี้ยกินโต้ตอบ จากนั้นสีขาวขยับเรือ สีแดงขยับขุนหลบตากด สีขาวเริ่มกินเบี้ย สีแดงเอาม้ากิน หวังแลก สีขาวรับแลก สีแดงปิดด้วยโคน สีขาวเดินโคน ไล่ม้า ม้าแดงถอยหลบ สีขาวทิ่มเบี้ยขึ้นมา สีแดงขยับเรือ สีขาวเอาม้าจับเบี้ย สีแดงใช้เรือขึ้นไปผูก สีขาวใช้ม้ากินเม็ด สีแดงใช้เรือกิน สีขาวจึงกินเบี้ยไล่เรือ เรือแดงขยับ สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาว กิน สีแดงกิน สีขาวเดินเม็ดเข้ามา สีแดงเอาม้าหลบ สีขาวเอาโคนไล่เรือ สีแดงเอาโคนกิน สีขาวกิน สีแดงถอย สีขาวลุกไปหนึ่งที สีแดงถอยหลบ สีขาวจับเรือ สีแดงใช้ม้ากิน สีขาวเอาโคนกินม้า ฝั่งสีแดงขยับเรือจับเบี้ย สีขาวถอยโคนผูก สีแดงขยับเรือ สีแดงใช้เรือตีลุก สีขาวหลบ สีแดงกินเรือ สีแดงทิ่มเบี้ยขึ้นไป สีขาวเอาเบี้ยกินครับ สีขาวลุก สีแดงหลบ สีแดงตัดสินใจกินเรือ สีขาวเอาเบี้ยหงายกิน สีแดงถอยโคนมาแลก สีขาวไม่ยอมแลก สีแดงถามอีกครั้ง สีขาวยืนยันว่าไม่แลก สีแดงถอยโคนมารุก สีขาวขยับเข้าชิดโคน สีแดงเดินซ้ำ สีขาวเดินเหมือนเดิม สีแดงจึงเดินโคนอีกครั้ง สีขาวเปลี่ยนมาหงายเบี้ย สีขาวดันโคนขึ้นมารุก สีแดงขยับขุน สีขาวใช้โคนรุก สีแดงขยับขุน สีขาวขยับขุนบีบพื้นที่ สีแดงเดินขุนเข้ามุม สีขาวขยับโคน จากนั้นสีขาวรุกด้วยเบี้ยหงาย สีแดงหลบ สีขาวใช้ขุนปิดพื้นที่ สีแดงเดินขุน สีขาวจึงถอยโคน สีแดงดันโคนเข้ามา สีขาวถอยโคนกินรุก สีแดงจับขุนหลบ สีขาวขยับขุน สีแดงเดินขุน สีขาวถอยโคน สีแดงขยับขุนเข้าหาโคน สีขาวจึงเดินเบี้ยหงาย สีแดงใช้โคนรุก สีขาวถอยหลบ สีแดงขยับ สีขาวใช้เบี้ยหงาย รุก สีแดงหลบ และสีขาวปิดเกม รุกจน